สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Toze Channel นะครับ กับรายการ UCL Live นะครับ ก็มาพูดถึง UEFA Champions League ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 รอบ league stage นะครับผมนัดสุดท้ายแล้วนะครับ นัดที่ 8 นะครับ เกมที่ 8 ของ รอบนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวให้รู้ดำรู้แดง นะครับเขาเรียกว่าชี้ชะตากันก็คืนนี้แหละครับ รู้เรื่องเลยมีทั้งหมด 18 คู่ด้วยกันนะครับวิเคราะห์กันมันหยดแน่ๆ ผมจะแบ่งเป็น 2 ส่วน โดยจะทำการ ทายสกอร์เองก่อน แล้วก็มาดู rate หรือลองแบบคิดว่า มาทรงไหนอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าพูดคุยกันเต็มอิ่มครับ ยาวๆนะครับ ยาวๆเลย นะครับโดยที่แชมเปี้ยนลีกนี้เตะกันไปแล้ว 7 นัดนะครับ ตารางคะแนนสักนิดหนึ่งครับ ลิเวอร์พูลจ่าฝูงครับมี 21 คะแนน นะครับ บาร์เซโลนา 18 อาร์เซนอล 16 อินเตอร์ 16 แอตเลติโกมาดริด 15 เอซีมิลาน 15 ขนาด ดูป้อแป้ป้อแป้ยังมีต้อง 15 คะแนนนะครับเอซีมิลานไม่ธรรมดานะครับ ขนาดแพ้ลิเวอร์พูลนะเนี่ย แต่ก็เหมือนกับประมาณว่าโดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างจะทำผลงานได้ค่อนข้างดีอย่างสม่ำเสมอชนะมากกว่าแพ้นะครับทำให้ปีศาจแดงดำเอซีมิลานกวาดไปแล้วถึง 15 คะแนนด้วยกัน นะครับ แล้วก็เทพธิดาแห่งแบกาโมครับอตาลันตาครับ 14 คะแนนแม่ขยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ 13 คะแนนครับ8อันดับแรกนะครับ แล้วก็ที่ 9 ครับแอสตันวิลล่าที่ 10 โมนาโกที่ 11 เฟเยนูร์ด 12 ลิว 13 แบส 14 ดอร์ทมุนด์เปลี่ยนโค้ชแล้วนะครับปลดดูรี่ไซฮินออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ไบเยิร์นมิวนิก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับถล่มไป 9-2 แล้วดูสเปซสปามากครับ แข่งมา 7 นัดมีแค่ 12 คะแนน คือประมาณว่าชนะ 4 แพ้ 3 อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห สเปซสปามากนะครับ เสือใต้ ผลงานในบุนเดสลีกาดี แต่ในแชมเปี้ยนลีกไม่ค่อยดีครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดครับ 12 ยูเว่ 12 เซลติก 12 PSV 11 คลับบรูช 11 เบนฟิก้า 10 ปารีสแซงต์แชร์กแมงปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือเปเช่นะครับ 10 สปอร์ติ้งลิสบอนทีมเก่าของรูเบนอมอริมนะครับ 10 สตุตการ์ดครับม้าขาว 10 แมนซิตี้ครับ 8 ซาเก็บ 8 จะตกรอบไปนะครับแมนซิตี้คือทีมที่อยู่อันดับ 25จนเดี๋ยวไล่จนถึงอันดับที่ 36 นะครับอันดับสุดท้ายนะครับ 25-36 ตกรอบไปเลยก็คือให้ใครถ้าจบเกมนี้ใครอยู่ถึง 25-36 ตกรอบไปเลย เพราะฉะนั้นคืนนี้สำคัญมากเปิดพร้อมกัน 18 คู่รวด ตามเวลาประเทศไทยคือตี 3จบอีกทีตี 5นะครับ บ้านเรานะ ไม่ใช่บ้านเขานะ บ้านเขาเตะตี 3นักเตะคงจะวิ่งกันอย่างเงี้ยครับ คงจะมึนก่อน เตะไปง่วงไป นะครับเล่นไปง่วงไปยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว นะครับผม แมนซิตี้20ที่25ใช่มี8ซาเก็บ8ชัคเตอร์โดเนต7โบโลญญา5สปาร์ตาปาร์ค4โอ้สปาร์ตาปาร์คก็ไม่ได้แล้วอ่ะตกแน่ๆแล้วอ่ะ ไลป์ซิก3เองนะครับคิโรนา3สเวสด้านะครับเลซาเบลเกตนะครับ3โตมกัส3เตาบวกทีมพันธมิตรเดียวกันไลป์ซิกก็3คะแนนตกรอบไปด้วยกัน โลวานบาติลาวา0ยังบอยเบิร์น0ที่มีลุ้นตอนนี้มีเพียงแค่ แมนซิตี้ ซาเก็บ นะครับชัคเตอร์ตัวนี้ก็ยาก โบโลญญาไปแน่ๆไล่ไม่ทันแล้ว นะครับโอ้โหคือพูดง่ายๆถ้าแมนซิตี้คืนนี้ไม่ชนะตกรอบไปเลยถูกต้องครับ โดยที่เกมล่าสุดนัดที่7สรุปผลอีกทีนึงแล้วกันเผื่อใครจำไม่ได้ มีเอซีมิลานชนะคิโรนา 1-0 อาร์เซนอลถล่มดินาโมซาเก็บ 3-0 กลาสโกเซลติกชนะยังบอยเบิร์น 1-0 เฟเยนูร์ด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับถล่ม ไบเยิร์นมิวนิก 3-0 ไม่มีใครมองพวกเขาเลยเพราะตอนแรกมีแต่คนมองว่าไบเยิร์นมิวนิกชนะเฟเยนูร์ดแน่นอนถึงแม้ว่าไปเยือนก็ตามเรื่องที่เดอะไค คง ไม่สามารถต้าน ไบเยิร์นมิวนิกได้ไหวแน่ๆสรุปถล่มไบเยิร์นมิวนิกสบายเลยครับ3ดอกเน้นๆไบเยิร์นมิวนิกแพ้ 3-0 ปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-2 บางคนอาจจะสบายเอ้ยแมนซิตี้เป็นรองโอ้ย2มุมได้เลยเสร็จ แพ้เปเช่ เน่าอะสิ จะเหลือเหรอนะครับเปเช่ถึงจะผ่านใครอยู่แมนซิตี้ตายครับผม แพ้เปเช่ นะครับแล้วก็เรอัลมาดริดถล่มซาบวก 5-1 โอ้โหเรอัลมาดริดมากำแพงสูงเหมือนกันนะแต่ก็ข้ามได้นะครับไม่น่าเชื่อ โอ้โหใครอยู่ฝั่งเรอัลมาดริด กระโดดสบายข้ามสบายเลยนะครับสปาร์ตาปาร์คแพ้งูใหญ่อินเตอร์ครับ 0-1 อินเตอร์งูใหญ่แต่ปีนี้งูเล็กปีมะเสง เซนเจยุอีซีนี่ว่าใช้ครับวันตรุษจีนยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆที่จริงเคยพูดไปแล้วตอน Happy New Year ตอนสวัสดีปีใหม่วันที่1มกราคมแต่ตอนนี้ผ่านมา4สัปดาห์29มกราคมนะครับวันพุธเหมือนกันเลยนะครับปีนี้วันปีใหม่ไทยขอไปปีใหม่สากลแล้วก็ปีใหม่จีนนะครับก็คือตรุษจีนนะครับเดี๋ยวปีใหม่ไทย13เมษายนค่อยว่ากันแต่ตอนนี้พูดสกอร์ต่อนะ แล้วก็ไลป์ซิกชนะสปอร์ติ้งลิสบอน 2-1 นะครับโหเล่นมาตั้งนานเพิ่งชนะเกมแรกนะครับไลป์ซิก แล้วก็ชัคเตอร์โดเนตชนะแบส 2-0 แอตเลติโกมาดริดชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 2-1 เบนฟิก้าแพ้บาร์เซโลนาสนุกครับ 4-5 เบนฟิก้าแพ้บาร์ซ่า 4-5 เบนฟิก้าแพ้บาร์เซโลนา 4-5 โอ้ยิง9ลูกเลยเกมเดียว โอ้โหแต่กอสูงใครเล่นใครเลือกสูงสูงไว้นี่ยิ้มเลยนะ ต่ำๆนี่ไม่โอเคเลยสูงเท่านั้น นะครับ แล้วก็โบโลญญาพลิกล็อกชนะดอร์ทมุนด์ 2-1 เกมนี้ก็เป็นชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้นูรี่ซาฮิน ถูกปลดนะครับผมหรือเรียกอีกในหนึ่งว่าตกเก้าอี้นั่นเอง นะครับ แล้วก็ขับบุตยันเสมอยูเวนตุสได้ครับ 0-0 เซเวนาชเวสดาแพ้ PSV ไอโอเฟน 2-3 ไหนบอกกลุ่มนกทีมเยือนไง PSV เขาบุกชนะไปแล้ว <laughs> แหมเลสตาเบลเกตเซเวนาชเวสดาเล่นในบ้านโหดมากกลุ่มนรกทีมเยือน PSV บุกชนะไปแล้วครับ <laughs> นรกตรงไหนวะนรกสำหรับเจ้าถิ่นนะสินะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลครับชนะลิว 2-1 สโลวันบราติสลาวาแพ้กับสตุ๊ตการ์ดไป 1-3 นะครับแล้วก็โมนาโกชนะแอสตันวิลล่า 1-0 แล้วก็อตาลันตาถล่มสตวมกราซครับ 5-0 หมดแล้ว นะครับนี่คือ18คู่นะครับของเกมที่7นะครับเดี๋ยวนี้มาดูเกมที่8นะครับ มีแอสตันวิลล่ากับกลาสโกเซลติกบาร์เซโลนากับอตาลันตา ไบเออร์มิวนิกขออภัย ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก่อน ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับสปาร์ตาปราก นะครับแล้วก็ไบเออร์มิวนิกกับสโลวานบราติสลาวา นะครับดอร์ทมุนด์กับชัคเตอร์โดเนต นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับชัคเตอร์โดเนตแล้วก็แบรสกับเรอัลมาดริดดินาโมซาเกร็บกับเอซีมิลานคิโรนากับอาร์เซนอล นะครับแล้วก็อินเตอร์นะครับเจอกับโมนาโก นะครับอาร์เอสโมนาโกนั่นเองนะครับแล้วก็ยูเวนตุสกับเบนฟิก้า ลีลกับเฟเยนูร์ดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับคลับบรูชนะครับแล้วก็พีเอสวีไอน์โฮเฟนกับลิเวอร์พูล เซาบวกกับแอตเลติโกมาดริดสปอร์ติ้งลิสบอนกับโบโลญญาโซมกาสกับอาเบไลป์ซิกแล้วก็สตุ๊ตการ์ดกับปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ยังบอย เบิร์นเนี่ยแหละครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะได้เจอกับเซเวนาชเวสดา นะครับที่เก่งในบ้านอย่างเดียวนอกบ้านไม่เท่าไหร่ครับจากเซอร์เบีย หรือยูโกสลาเวียเก่า นะครับ วิเคราะห์ฟันธงลงสกอร์ไปเลย18คู่รวด แล้วจากคู่แรกครับแอสตันวิลล่ากับกลาสโกเซลติกผมว่าวิลล่าชนะเซลติกนะ ชนะ 1-0 ถ้าให้เผื่อไว้เหรอผมว่า 2-0 ได้ แต่แค่2ลูกเท่านั้นคงไม่ถล่มเซลติกเพราะว่า พวกเขาแค่ ประคองตัวเอาชนะให้ได้ก็น่าจะเพียงพอแล้วต่อการ เข้ารอบ อย่างน้อยๆอ่ะจะการันตี พื้นที่เพย์ออฟ ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเล่นในวิลล่าปาร์คโดยแล้ววิลล่าคงไม่น่าพลาด จะชนะมาลายเขียวขาวที่ออกนอกบ้านแย่ไปได้นะครับ ชนะแน่นอนครับสำหรับสิงห์ผงาดหรือสิงห์พยองแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่อูไนเอเมรี่เจอกับเบรนแดนโรเจอร์เบรนแดนโรเจอร์ก็เคย คุมทีมทางลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยรู้จักทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่พอสมควรแต่เป็นแต่ว่าศักยภาพทีมของทางเซลติกของเขาอ่ะ สู้ทางวิลล่าไม่ได้ นะครับ โดยรวมดูยังเป็นรองถึงแม้ว่าจะเก่งในลีกสกอตแต่ว่าถ้าเทียบกับพรีเมียร์ลีกแล้ว ก็ถือว่าเป็นรองวิลล่านะ เพราะวิลล่าเองก็โค้ชก็ไม่ธรรมดานะครับเป็น โลกินะครับผมอูไนเอเมรี่นั่นเอง นะครับ แล้วก็ทางบาร์เซโลนาเจอกับอาตาลันตาคู่นี้ผมว่า ไต่สูงไปเลยยิงสนุกสนุกแน่แล้วผมว่าดีไม่ดียิงกันแหลกผมว่าบาร์เซโลนาชนะอาตาลันตาประมาณ 5-3 อะไรเงี้ย หรือ3-1คือน่าจะยิงได้ทั้งสองฝั่งแต่สุดท้ายบาร์ซ่าถ้าจะเล่นในคัมป์นูผมว่าน่าจะชนะอาตาลันตาได้ นะครับ อาจจะชนะเบียดก็ได้แต่ผมว่าจะยิงกันแหลกอ่ะผมว่าสกอร์เยอะ อย่างต่ำสองทีมลงกันต้องมี3ลูกอ่ะเป็นอย่างน้อย นะครับ ยิงกันแหลกนะเพราะเป็นทีมที่เล่นเกมรุกทั้งคู่บาร์ซ่าก็เล่นเกมรุกสไตล์ฮันซี่ฟลิกส่วนทางฝั่งของอาตาลันตาก็มีจานเปียโรกัสเปรินีก็ทำทีมเล่นเกมรุกเหมือนกันและก็ยิงแหลกซะด้วยนะครับ คิดดูเคยบุกถล่มนาโปลี 3-0 มาแล้วเพราะนั้นไม่ธรรมดาในเกาโชเซรานะครับ แล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะกับสปาร์ตาปาร์คคู่นี้ไม่น่าเป็นปัญหาครับเลเวอร์ชนะสปาร์ตาปาร์คแน่ แต่ผมว่า2ดอกเท่านั้นอย่างเก่งคืออาจจะชนะ 1-0 หรือ 2-0 หรือ3-1อะไรอย่างนี้นะครับ 2-1 ก็ได้แต่ว่าคือดูแล้วเลเวอร์ชนะสปาร์ตาปาร์คประมาณ2ดอก ส่วนฝั่งของไบเอิร์นมิวนิกกับสโลวานบราติสลาวาไบเอิร์นมิวนิกเหนือกว่าเยอะครับจะยิงสโลวานบราติสลาวาประมาณ 4-1 หรือ 5-1 น่าจะยิงขาด ใช่ถล่มได้เลยเหมือนที่ถล่มใส่ซาเก็บไป 9-2 อ่ะแนวนั้นเลยแต่ คงไม่โหดเหี้ยมอำมหิตขนาดนั้นเพราะว่า น่าจะเล่นเพื่อประคองตัว เก็บแรงไว้เล่นในบุนเดสบ้าง นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์กับชัคเตอร์โดเนตดอร์ทมุนด์ฟอร์มไม่ค่อยดีครับ ผมว่าถ้าจะชนะชัคเตอร์โดเนตผมว่าหืดน่าจะชนะแบบเฉือนๆ 2-1 แต่ดีไม่ดีหลุดเสมอด้วย 1-1 อะไรอย่างเงี้ย นะครับลุ้นเหนื่อย ส่วนฝั่งของแบดเรอัลมาดริดบุกชนะแบดแน่นอนแต่ผมว่าสัก 3-1 แย่สุด 2-1 อะไรอย่างเงี้ยคือจะชนะ1ลูกหรือประมาณ2ลูกคือไม่เกินสักไม่ถึง3นะแค่2ลูก ไม่ได้บุกไปถล่มแน่นอน ส่วนฝั่งของซาเก็บกับมิลานมิลานชนะแน่นอนครับผมว่า 1-0 ซาเก็บ 0 มิลาน 1 เบียดเบียดนะครับแล้วก็คิโรนาอาร์เซนอลคิโรนาตกรอบไปแล้วเจออาร์เซนอลที่ ถ้าชนะเกมนี้จะเข้ารอบทันทีผมว่า อาร์เซนอลจะบุกชนะคิโรนาครับและมิเกลอาร์เตต้าเป็นคนสเปน น่าจะรู้ไส้รู้พุงทีมจากสเปนเป็นอย่างดีรู้จักทีมจากสเปนแน่นอนเพราะเป็นคนสเปนก็ต้องรู้จักคิโรนาแน่นอนเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลคงไม่พลาดจะบุกชนะคิโรนาผมว่า 2-1 หรือ 3-1 นะครับ อันนี้คือการลงสกอร์ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดู rate โอเคไหม อินเตอร์โมนาโกคู่นี้ผมว่าเสมอ 1-1 ชนะอินเตอร์น่าจะชนะโมนาโกยากไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็ยูเว่เจอเบนฟิก้า โหคู่นี้ทายยากนะแต่สุดท้ายยูเว่จะเบียดอ่ะ 2-1 แย่สุดๆอ่ะเสมอ 1-1 แล้วก็ลีลเฟยนูร์ด ผมว่าลีลแพ้เฟยนูร์ด 1-2 ลีลแพ้คาบ้านเลยให้เฟยนูร์ด แล้วแมนซิตี้ขับรถแมนซิตี้ถล่มอาวุธ 3-0 แมนซิตี้จะชนะคลับบรูช 3-0 ถล่มนั่นเองนะครับ ผมว่าได้แล้วก็ PSV ไอเฟนกับลิเวอร์พูลคู่นี้ผมว่าเสมอกัน 1-1 อันนี้สล็อตน่าจะ เก็บตัวผู้เล่นไว้เน้นในลีก นะครับ ใช่ใช่แล้วตัวเองเข้ารอบไปแล้วด้วยและแถมที่สำคัญเจอ ทีมจากชาติตัวเองด้วยเพราะว่าอันเน่สล็อตเป็นคนฮอลแลนด์ นะครับเป็นหนุ่มชาวดัชเจอกับทีมจากฮอลแลนด์นะครับก็คือ PSV Eindhoven โค้ชฝั่ง PSV ก็อะไรนะปีเตอร์บอสใช่ไหมโอ้โหก็น่าจะฮอลแลนด์ก็เจอกันเองครับและที่สำคัญโอ้โหหัวนี่ ประมาณ7หลักได้ นะครับคิดเอาเองแล้วกัน นะครับผมทั้งคู่เลย ใช่ครับ แล้วก็PSV เสมอ 1-1 ลิเวอร์พูลจะหลุดเสมอเกมนี้แล้วแต่ขึ้นมามี22คะแนนน่าจะเพียงพอต่อการได้เป็นอันดับ1ของตารางคะแนน โหดมาก แล้วก็เซาบวกกับแอตเลติโกมาดริดคู่นี้ไม่ได้มีปัญหาครับแอตเลติโกมาดริดจะได้เซาบวก 2-0 เซาบวก 0 แอตมาดริด 2หรือถ้าเสียประตูก็จะเป็น 3-1 เซาบวก 1 แอตมาดริด 3นะครับประมาณนี้ถ้าแย่สุดๆ 1-2 0-1 ไม่น่าจะมีประตูพอจะพอพัดพอเหวี่ยงพอมียิงกันบ้าง แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนกับโบโลญญา ดูเบนอโมริมไม่อยู่แล้วโบโลญญาก็ผีเข้าผีออกนอกบ้านไม่ได้เก่งกาจอะไรเหมือนในบ้านเพราะฉะนั้นน่าจะที่สปอร์ติ้งลิสบอนจะชนะโบโลญญา2-1ครับ สโตมการ์ดไลป์ซิกยังดูดีกว่าสโตมการ์ดจะบุกชนะ 2-0 สโตมการ์ดเกมที่แล้วโดนอตาลันต้าถล่ม 5-0 ด้วยน่าจะเสียขวัญไปเยอะแล้วเกตบอลจะเป็นรองไลป์ซิกอีกต่างหากผมว่าไลป์ซิกจะชนะ อาจจะมาทำได้ดีในวันที่สายเกินไปแต่ไม่เป็นไรครับสุดท้ายแล้วอย่างน้อยก็ยังชนะเขาได้บ้าง ใช่ไลป์ซิกจะบุกชนะสโตมการ์ด 2-0 หรือ 3-1 แล้วก็สตุ๊ตการ์ดเปเช่คู่นี้ไม่น่ามีปัญหาเปเช่ชนะแน่บุกชนะสตุ๊ตการ์ดสัก 2-1 นะ หรือ 3-1 ไปเลยถ้าขาดหน่อยแล้วก็ยังบอยเบิร์นกับโซเวนาชเวสดาคู่นี้เสมอกันครับ 0-0 ผมว่าเจ้าจืด คู่ไม่น่ามีอะไรอ่ะจืดเลยคู่นี้สนิทเลยเพราะว่า ทีมท้ายตารางทั้งคู่ นะครับ โอเคทีนี้มาดูการ ใส่เรท จริงๆจะจัดชัดๆ2ทีม แต่ว่าเลือกยากมากไม่รู้จะเอาทีมไหนงั้นเอางี้ละกันจัดมาใน UCL Live พูดทีเดียวครบทุกคู่เลยที่มีเรท ให้ได้วิเคราะห์กันลองดูซิว่าถ้ามันเกิดมีเรทแล้วจะขนาดไหนนะครับอันนี้คือใส่สกอร์ไปหมดแล้วนะครับทั้ง18คู่พอเดาได้คร่าวๆเลยใช่ไหมว่า จะออกมาหน้าไหน แล้วจากคู่แรกเลยครับ แอสตันวิลล่ากับกลาสโกว์เซลติกจริงๆไม่ได้มีใครเตะก่อนเลยนะเตะพร้อมกันทั้ง18คู่ตามเวลาในประเทศไทย 3:00 ทั้งหมด นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป่านกหวีดแทบจะพร้อมกันเลย วิลล่าต่อ1 step ใส่วิลล่าไปครับเซลติกไม่มีอะไรเลยครับนอกบ้านเพราะฉะนั้นแอสตันวิลล่าดีกว่า คือแย่สุดเขาจะได้ดอกหนึ่งแน่ๆ รอดอกที่2เท่านั้นเองว่าจะกดเซลติกอยู่หมัดไหม จะยิงขาดได้ไหมดีกว่าเพราะว่าเซลติกนอกบ้าน สละเอียมากๆตัวเงินตัวทองมากๆนะครับ แล้วก็ แชมเปี้ยนลีก นะครับคิโรนากับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเหนือกว่า1 step อีกแล้วนะครับ ก็ต้องใส่อาร์เซนอลไปเลยนะครับเพราะคิโรนาปีนี้ฟอร์มไม่ได้ดีเหมือนฤดูกาลที่แล้ว นะครับแถมอาร์เตต้าก็เป็นคนสเปนครับจะรู้ทางคิโรนาแน่เพราะฉะนั้นจัดไปที่อาร์เซนอลเลยชนะ1ดอกแน่ๆลุ้นดอกที่2และมีสิทธิ์ขาดตาม step เลยนะครับถึงชนะ2ลูกพอดีจัดไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ แล้วก็คู่ต่อไปครับแมนซิตี้ขับบุชคู่นี้แมนซิตี้เดี๋ยวขับบุชอยู่ถึง 2.25 สเต็ปเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะ 3-0 ก็แมนซิตี้ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะถล่มขับบุช 3-0 เพราะฉะนั้น 2.25 ที่เขาวางมาให้ ก็ต้องใส่เรือใบเข้าไป รับรองว่าวันนี้แล่นฉิวแน่นอน หมดห่วง ขับบุชอาจจะเกมที่แล้วอาจจะเหนียวแต่คู่ต่อสู้เขาคือยูเว่และตัวเองได้เล่นในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นดูแล้วได้เปรียบเสียงเชียร์ได้เปรียบเรื่องของสนาม และยูเว่เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเน้นเอาผลเพราะฉะนั้นพวกเขาเสมอเขาก็ไม่ผิดเอ้าเล่นนอกบ้านนี่เสมอก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นยูเว่เลยเอาแค่เสมอไง ถูกไหม แต่สำหรับขับบุชผมว่าโอเคนะเพราะยันยูเว่อยู่เนี่ย PSV ลิเวอร์พูลครับ PSV ลิเวอร์พูล PSV ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเหนือกว่า 0.25 PSV ครับ ไม่แพ้คาบ้าน เสมอ 1-1 ไง ใช่ PSV จัดยันอยู่ ใช่ แล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจอกับสปาร์ตาปรากเหนือกว่าเยอะครับสำหรับในด้านขายยา แต่เหนือกว่าถึง 2.25 ผมว่าโหดไปหน่อยผมว่าเลเวอร์ชนะสปาร์ตาปรากอย่างที่บอกแค่2ดอก อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่ได้กระจายขนาดนั้นแต่เลเวอร์ชนะแน่นอนแล้วได้3คะแนน นะครับ แต่สปาร์ตาปรากคงโดนไม่ถึง3มาโดนอย่างมากแค่2อินเตอร์กับโมนาโก เป็นรองแน่นอนนะครับเพราะเล่นใน จูเซเป้เมียซ่าบ้านงูใหญ่ซะด้วย นะครับคือผมก็มองแล้วว่า น่าจะเป็นทาง อินเตอร์ครับเหนือกว่า ใช่เหนือกว่าอยู่ 0.75 ชี้ไปที่โมนาโกครับไม่แพ้ แล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกกับสโลวานบราติสลาวา ไบเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าสโลวานบราติสลาวาอยู่ถึง 4.25 สเต็ป ผมพูดมาเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 4151 จริงๆผมไม่รู้มาก่อนไงผมเดาสกอร์ไว้ก่อน แต่ถ้ามาเกิดสมมุติว่าคุณให้มา 4.25 เพราะฉะนั้นต้องยิง 5 ลูกก็คือ 5-0 ก็จัดไปที่เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกครับโหดมากนะครับเหนือกว่าถึง4 ถึง 4.5 โหดมาก นี่คือกล่าวว่าแบบ อีกฝั่งหนึ่งนี่ตะข่ายแทบขาดเลย โอ้ <laughs> โหต้องมี5ลูกอ่ะ โหดมาก อยากจะเสียวก็ลองบาติสลาวาดูก็ได้ แต่ผมไม่ลองแล้ว เพราะว่าสโลวาบาติสลาวานี่อันดับแบบแทบจะ35ของตารางเลยอ่ะ <laughs> ท้ายๆเลยอ่ะตกชั้นไม่ใช่ตกชั้นตกรอบแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ แล้วมันลองเข้าถึง4ลูกกว่าๆแบบนี้ก็ต้องจัดไปที่ทาง บาเยิร์นนะครับ แล้วก็ดอร์ทมุนด์กับชัคเตอร์โดเนต นะครับดอร์ทมุนด์นี่เหนือกว่าชัคเตอร์โดเนตอยู่ถึง 1.5 สเต็ปผมบอกแล้วไงว่าช่วงนี้ป้อแป้ป้อแป้ผลงานโดยรวมไม่ค่อยดี ก็จะชนะชัคเตอร์โดเนตแบบหืดๆ 2-1 1-0 แพ้ ก็ไม่ขาดสำหรับชัคเตอร์โดเนต นะครับจัดไปที่ชัคเตอร์โดเนต คือไม่ได้แบบว่าจะโอ้โหดูชื่อฉันอะไรดีกว่าหรือทำให้อันดับตารางคะแนนดูดีกว่านี้ได้สักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยๆครับพวกเขาจะแพ้ไม่ขาดเพราะดอร์ทมุนด์ก็ฟอร์มแย่เหมือนกัน ทีนี้มาดูทางแบสกับเรอัลมาดริดบ้างครับ เรอัลมาดริดไปเยือนแบรดที่ฝรั่งเศสเนี่ยเหนือกว่าอยู่ 1.25 สเต็ป ก็น่าใส่ทางราชันชุดขาว นะครับเข้าไป ได้เลยนะครับถึงเนี่ยผมถึงใส่ชุดขาวก็ต้องมั่นใจราชันชุดขาว นะครับว่าจะชนะแน่นอนนะครับ แบดนี่ชื่อ เหมือนกับอยู่แถวแถวสี่พระยา เจริญกรุงอะไรอย่างนี้เลยนะครับรูเดอแบรดใช่ไหมแล้วมีขนมปังแบบอร่อยอร่อย นะครับแบรดฝรั่งเศส นะครับแล้วก็บาร์เซโลนาอตาลันตาคู่นี้ผมว่าสกอร์สูง แล้วบาร์เซโลนาเดี๋ยวว่า 0.75 ก็น่าจะเป็นทางบาร์เซโลนาจะชนะ วันนั้นจัดไปที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับ คือยิงขาดมากกว่า1ลูกไหมนี่ไม่รู้แต่สกอร์สูงแน่นอนเพราะว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกใส่กันแบบไม่สนหน้าอินหน้าผมใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ยิงกันเก่งซะด้วยเข้าหลายลูก เกมรับไม่ได้นิ่งทั้งคู่เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่ามีโอกาสมีได้หลายประตูเลยแหละ นะครับเหมือนที่บาร์ซ่าบุกไปชนะเบนฟิก้า5-4นะครับเกมนี้เกมเดียวครับคนดูสนุกสนานครับกดไป9ดอกเน้นๆนะครับ9ลูกเลยนะครับ แล้วก็ ซาลบวกกับแอตเลติโกมาดริดแอตเลติโกมาดริดบุกไปเหนือกว่าอยู่ถึง 1.5 เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดไปที่ทีมตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับผม ยิงขาดเห็นเห็นอยู่แล้วแล้วก็สตุตการ์ดเปเช คู่นี้ผมเดาว่าเปเชชนะ 2-1 กับ 3-1 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอดูหน้าตาของมันก่อน นะครับ ว่าประมาณไหน นะครับ โอเค เปเช่เหนือกว่า เล็กน้อยนะครับก็ใส่ไปที่ทีมดังจาก ฝรั่งเศสนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมง จะบุกชนะสตุ๊ตการ์ทครับ แล้วก็ซาเก็บกับมิลานผมว่ามิลานชนะหืดๆเพราะฉะนั้นต่อ1ก็มิลานครับผม มิลาน มิลานนี่ก็ต้องเอซีมิลานโหโห โห โหโห มันมีเพลงเขา เพลง ปีศาจแดงดำเอซีมิลานไปเปิดฟังเอาแล้วกัน ใช่ใช่ ก็เอซีมิลานชนะแน่นอนครับ1ดอกได้แน่รอดอกที่2โค้ชไม่ใช่ฟอนเซกาแล้วไม่ต้องกลัวครับเพราะฉะนั้นจัดไปเลยครับเอซีมิลาน ก็เป็นอะไรนะ เซร์จิโอ คอนไซเซาอดีตนักเตะ ชื่อดังทีมชาติโปรตุเกสนะครับคุณพ่อเป็นโค้ชเอซีมิลานแต่คุณลูก นะครับผมเป็นนักเตะให้กับยูเว่นะครับเป็นทีมที่ ก็เริ่มเป็นคู่ปรับกันในเซเรียอา นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับยูเว่กับเบนฟิก้าพูดถึงยูเว่ยูเว่ก็มาเลยครับเจอเบนฟิก้า นะครับ ยูเว่เหนือกว่า 0.25 สเต็ปก็คิดว่าน่าจะยูเว่แต่ก็เสียวหูขาดเหมือนกันแต่ก็ต้องใส่ยูเว่เพราะว่าต่อให้เบนฟิก้าได้ผมว่าก็ได้แค่ ไม่ได้แค่เสี้ยวเดียวอ่ะไม่เต็มหน่วย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่อิ่มเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเลือกยูเว่ไปเลยดีกว่าเล่นใน ตูรินด้วยแล้วก็เสมออย่างน้อยๆหูขาด ก็โดนอยู่ดีแต่เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเต็ม 100% ถ้าโดนก็โดนประมาณ 50% จาก100เลยโดน50อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าได้ขึ้นมารับ100ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คือ โอกาสทำกำไรงามๆหรือว่าได้สวยๆก็คือยูเว่ดีกว่า นะครับ ซึ่งไม่ใช่เราต้องเชื่อว่าเรทให้มาแค่14คู่เท่านั้น นะครับแสดงว่าอีก4คู่ที่เหลือไม่มีอะไรจะพูดนะครับก็ไม่ต้องพูดมันซะเลยครับหรืออาจจะคู่ ทีมไม่ดังหรืออะไรอย่างนี้ นะครับเลยไม่นำเสนอไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันแต่โดยรวมถือว่าเยอะแล้วนะ เห็นไหมเรามีทั้งสองแง่มุมมีทั้งการทายเอาเองว่าเท่าไหร่แล้วลองมาดูเทียบกับเรทดูดิว่าจะออกมาแล้วมันจะคิดว่าต้องข้ามกำแพงให้ได้ไหมหรือว่าเอาเท่านี้เลยคิดว่ายิงไม่ถึงหรืออะไรนะครับก็พูดกันไปหมดแล้วนะครับผมยังไงก็ พบกันในรอบถัดไปเลยดีกว่านะครับของ UCL Live นะครับจะมาในเกมไหนเนี่ย ขออุบไว้ก่อนยังไม่บอกตอนนี้เพราะยังไม่รู้เลยว่าใครเจอใครมั่ง นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอผ่านเกมนี้ไปได้มันจบ8นัดใช่ไหมอันดับ1ถึง8อ่ะของตารางคะแนนห้องสอบแชมเปี้ยนลีกห้องเรียนแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้มันมี36อันดับ36เลขที่ใช่ไหม เลขที่1ถึงเลขที่36อ่ะเลขที่1ลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยเลขที่2บาร์เซโลนาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องเลขที่อะไรหรอกแต่ว่าใครสอบได้ที่1ถึง8อ่ะเข้ารอบไปเลย ใครสอบได้ที่9ถึง24หรือ16ทีมตามหลังมาเนี่ยไปเพย์ออฟกันเองและเอา8ทีมเข้ารอบไปเจอกับ8ทีมข้างบนซึ่งรออยู่แล้วและจับฉลากกันอีกทีว่าใครจะได้เจอกับใครส่วนอันดับที่25ถึง36 12อันดับสุดท้าย ตกรอบไปเลยนะครับประมาณนี้แค่นั้นเองครับง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนสำหรับ UEFA champions league ฤดูกาลนี้จริงๆอยากพูดยูโรปาลีกมากเลย แถมให้เอาไหมแถมให้ก็ได้ โอ้โห แต่ว่าช่วงหน้านะ ช่วงหน้า ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าแถมให้ครับกับยูโรปาลีก